ทำไมคนเราต้องออกกำลังกายนักเรียนถาม
ว่าเฉยๆแล้วหุ่นดีไม่ได้
นั่งเฉยๆแล้วหุ่นดีได้ไหม นี่คือสภาพนะครับจาก5 โมงเย็นเป็น8 โมงเช้า8 โมงเช้าตื่นไม่ไหวนอนน้อยกลายเป็นเที่ยงเที่ยงไม่มีแรงกินข้าวไม่ทัน เป็นไงครับสภาพยิ้มแย่ๆนี่คือนักกีฬานะครับกว่าจะมาจุดนี้ได้เขาผ่านอะไรมาเยอะผ่านจรัญผ่านบางยี่ขันมา โอ้โหผ่านสิรินธรไม่ใช่ละ หมดแรง
ร่องรอยของนักรบที่มีบาดแผลนะครับ กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ นะครับ พักกล้ามเนื้อไปแล้วไม่รู้กี่เดือนนะครับ เล่นแขนไม่ได้เล่นอกไม่ได้มาหลายเดือนนะครับ ข้อมือเจ็บตีเทนนิส เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะผ่านจุดนี้ได้เขาต้องผ่านการฝึกซ้อมนะครับที่เข้มข้นนะครับ ต้องเล่นเป็นเล่นถึงเข้าตารางนอนให้พอ และที่สำคัญต้องพักให้เป็นด้วย เวลาบาดเจ็บก็ต้องรู้จักการพัก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีสมาธินะครับในการฝึกแล้วก็ไม่ต้องเครียดกับมันมาก ถ้ารู้สึกเราเจ็บแขนหรือว่าเกิดการบาดเจ็บหรือว่าเมื่อยมากๆนะครับ เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนอนไม่หลับเราก็พักแล้วก็เล่นส่วนอื่นไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นการพักจึงสำคัญเหมือนกันนี่ก็คืออีกหนึ่งคนที่ ขยันออกกำลังกายนะครับ แล้วก็มีกล้ามเนื้อเห็นไหมมีรอยข้างหลังด้วยเห็นไหมเล่นหน้าอกร่องรอยนักรบ
เอาข้อศอกวางข้อศอกวาง เอิบนิ่งๆ โอเค มองไปข้างหน้ายกก้นขึ้นนิดนึงโอเคมองไปนิ่งๆนะอย่าขยับนะ ครับทำให้ดูหน่อยเซตเดียวพอแข็งๆไว้ นะครับนักเรียนมาช้าต้องโดนทำโทษ แข็งๆไว้นะครับนี่คือการทำโทษของเรา ขมิบก้นแล้วก็เกร็งหน้าท้องหน่อย ถูกต้อง นะครับหัวไหล่กับข้อศอกตรงกันโอเค นะครับดู อย่าไปก้มหน้าเยอะลองดูนิ่งๆไปน่าจะไหว สายแข็ง นะครับ น่าจะรอดนะ เช้าก็มาสายเย็นก็มาสายเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องโดนโค้ชทำโทษนิดนึง แพลงบนขาสูงนะครับ elbow plank 50 วิผ่านไป น่าจะรอดนะผมว่า ไหวนะครับน่าจะไหวลองดู ขอ20 วิ สู้เขาคุณจักสู้เขาคุณจักสู้เขาเร็ว20 วิเอาให้หมดไป นิ่งๆไปเลยเกร็งแกนกลางลำตัวเยอะๆหายใจเข้าออกยาวๆไหว5 4 3 2 1โอเค ชิวๆสบายๆเกร็งหน้าท้องหน่อย แข็งๆไว้ พับไปเท้าหน่อย ห้ามแตะเบาะ เก่งหน้าท้องไว้ น่าจะรอดนะ